สวัสดีกันตอนสายๆ ครับพี่น้องแฟนๆ ขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ฟังข่าวพยากรณ์อากาศว่าหันเพิ่นว่า เขตบึงกาฬเฮาจะมีฝนและพายุฝนฟ้าคะนองว่าซั่นนะครับ บ่แม่นแม่นแล้วบ่ ครึ้มเขาครึ้มเขา แดดก็บ่เห็นนี่ จั่งใดก็มาแบบเบาๆ ค่อยๆ เด้อ ผลหมากรากไม้กำลังให้หมากให้ผล นี่มาโยกจนหล่นถิ่มเบิดเด้อนะครับ ใส่ปุ๋ยซั่วสิเป็นหมากเป็นผลให้เนี่ย ซั่วสิได้อยู่ได้กินเนี่ย เบิ่งกันได้เด้อ ฝนฟ้าก็ได้ครับพี่น้อง มาเลาะฮั้วเลาะสวนจักหน่อยนะครับ สำรวจผลหมากรากไม้เฮาเป็นจั่งใดนะครับ หลังจากได้ปุ๋ยได้น้ำไปเนาะนะครับ ดินก็เตรียมไว้แล้วนะครับ บ่ทันได้ปลูก เพราะว่ารอกล้าผักอยู่นะครับ รอกล้าผักยายแก้วอยู่นะครับ กับผักกำลังงอก แต่ดินเฮาก็ได้ขุด เตรียมดินตากแดดไว้เนาะ ได้ปุ๋ยขี้ไก่พี่น้อง โอ้ งามคักงามแน่ เบิ่งผักหอมป้อมนะครับ สีเขียวเข้มเลยพี่น้องนะครับ เขียวเข้มเลยนะครับ ปุ๋ยมูลไก่ ขี้ไก่ขี้งัวผสมกับปุ๋ยหมักกากกาแฟ แล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์น้ำสูตรผสม ทื่นเข้าไปเบิ่งพี่น้อง เขียวคักขนาดเลยนะครับ บ่ได้ปรับได้แต่งหยังเลย ใส่กล้องเดิมๆ ของกล้องถ่ายนี่นะครับพี่น้อง ใส่กล้องเดิมๆ เลย สีเดิมๆ นะครับ บ่ได้ตกได้แต่งสี บ่ได้ใส่แอปใส่เอิบนะครับเนี่ย เบิ่งความเขียวของพืชผักของเฮานะครับพี่น้อง พุ้นล่ะ เขียวคักอีหลี อันนั้นจะพาไปเบิ่งไอ้กล้าผักยายแก้ว ใหญ่ส่ำใดแล้วว่าเป็นจะได้เอาลงแปลงบ่เนี่ย ขุดดินตากแดดได้หลายมื้อแล้วเนาะ เอามาปลูกแล้วก็เพื่อฝนฟ้าตกลงมา ก็สิได้ติดไวๆ นี่ก็คือแปลงกล้าผักเนาะ ที่ยายแก้วหว่านไว้นะครับ กำลังงอกเลย โอ้ เขียวงามเลยนะครับ จักหน่อยก็ได้เอาไปปลูกเนาะ นี่ อันนี้เป็นเบี้ยผักกาดกระจ้อนนะครับ แต่สังเกตว่าใหญ่ๆ เนี่ยมันผักเด้อพี่น้องเด้อ ต้นอันนั้นนะ ต้นดอกบานชื่นน่ะนะ เม็ดเขาหล่นลงมาเกิดค่านี่เลยบัดนี้ เนี่ยนะ ต้นอันนี้นะครับ กำลังงอกเนาะ สำหรับกล้าผักนะ อีกบ่โดนก็ได้เอาไปปลูกนะครับ มันจะมีกล้าผักกาดกระจ้อน หรือผักกวางตุ้งนะครับ แล้วก็มาทางนี้ก็กล้าผักคะน้าบัดนี้ใบมนๆ นี่นะครับนี่ ส่วนอันนี้ก็ดอกบานชื่น เม็ดที่มันหล่นลงมาเนาะ เม็ดที่มันหล่นลงมานั่นเองนะครับ ส่วนอันนี้บาดนี้พี่น้องเบิ่ง จับตาเบิ่งดีๆ นะครับ ตายยากๆ เป็นเบี้ยผักหมใหญ่ ผักหมช้างนะครับ เนี่ยนะครับ ขึ้นมาแซมนี่แม่นเบิดเลยนี่นะครับ เพราะว่ามันเคยมีต้นผักหอมใหญ่อยู่นี่ แล้วก็ปะจนออกหมากออกดอกอยู่นี่นะครับ หล่นลงมาฝังอยู่นี่แหละ ว่าจะมีความชื้นจะได้งอกอย่างนั้นบัดนี้นะครับ เนี่ย กล้าผักหอมใหญ่นี่ นี่ ส่วนกล้าผักคะน้านี่อยู่ไสล่ะ นี่ อันนี้กล้าผักคะน้านะครับ คะน้านะครับ ส่วนอันนี้ อันนี้กล้าคะน้า อันนี้เป็นของอันผัก ไอ้ดอกบานชื่นนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นของผักหมใหญ่ อ่ะ อันใดขึ้นเอาอันนั้น นี่นะ ผักหมแบบนี้พี่น้อง นี่ ผักหมใหญ่เนี่ยนะ นี่ครับ แกงใส่ปลาแซ่บๆ นึ่งใส่ปลาก็ได้ครับ เป็นผักพื้นบ้านได้เลยนะครับ กินแล้วมีกำลังนะครับ โอ้ ดอกไม้ยายแก้วงามขนาดพี่น้องนะครับ งามขนาด ได้ปุ๋ยหมักเนาะมาใส่ ส่วนเงยมาทางนี้ก็หางกระรอกแดงก็งามคือกันนะครับ โอ้ สีเขียว เขียวเข้มดีขนาดนะครับ เอา ก่อนจะไปเบิ่งอันอื่นก็ผ่านมาทางนี้ก็อดบ่ได้ที่จะถ่ายพี่ให้น้องเบิ่งมะเขือเทศนะครับพี่น้องพุ้นนะ นะครับ ยายแก้วปลูกอยู่ได้จะบ่หมากอุบาทว์อุบายคักแน่แท้นะครับ กินแล้วแก้มแดงอกต้อง แซ่บ คักแน่ เบิ่งหมากพริกพี่น้อง โอ้ ต้นนี้หมากคักขนาดเลย กำลังใหญ่พี่น้อง กับแจ่วเนาะ กับแจ่วกับพริกเกลือ หรือว่าใส่กับแจ่วปลาแดกนัวๆ พอดีกินเลยเนี่ย อันใหญ่กว่านี้ก็จังกินเนาะ เปิดยังออกดอกไม้เต็กอยู่ มะม่วง โอ้ ละมุดพี่น้อง พู้นน่ะ โอ้ย ต้นเตี้ยนอยู่ ละมุด ละมุดนะครับ ออกหมากดีขนาด โอ้ หมากม่วงพี่น้อง น้ำดอกไม้นะครับ สีสวย เอาหมากพริกยายแก้วปลูกมันงามเลยพี่น้องนี่ ผักอีตู่เอามาเหน็บใส่น้ำก็งามนะครับ พริกเนาะ พุ้นน่ะ ออกหมากแล้ว พริก การปลูกปรับปรุงดินได้ดีแล้วปลูกจะได้ก็งามพี่น้อง โอ้ หมากพริกต้นนี้ไหม คักเลย ละมุด ละมุด สุกยัง โอ้ มีแต่หมากใหญ่ๆ พี่น้อง พี่น้อง แตกออกมาใหม่เป็นตาดอกเลยเด้อบัดนี้นะครับ เป็นตาดอกเลย แตกยอดออกมาพร้อมกับดอกนะครับ อ่ะ ปีนี้น้ำดอกไม้ยายแก้วเป็นหมากให้ได้กินพี่น้อง สีสวยเลย อันนี้น้ำดอกไม้สีทองนะครับ พี่น้อง พี่น้อง อ่ะ ต้นนี้เพิ่งติดหมากปีแรก บ่ดกปานใดพี่น้อง บ่ดกปานใดเนาะ อ่ะ ต้นน้อยก็เป็นหมากเลยพี่น้อง ต้นน้อยก็เป็นหมากสมน้อยเลย พี่น้อง ปูขี้ดินนี่พี่ พี่ ละมุด ซ้ำมันจะเป็นหมากให้กินอยู่เนาะพี่น้อง พี่นะ พี่นะ พี่ ต้นเต้นนี่พี่ มีแต่ละมุด โอ้ โอ้ หน่วยนี่สุก ได้ละมุดสุก หดน้ำให้แน่ เป็นหมากแล้ว พี่น้อง พริกขาว ต้นนี้ที่ว่าหมากดกๆ นะครับ ด้วงเจาะพี่น้อง ด้วงเจาะลำต้น ด้วงเจาะฮากนะครับเนี่ย ชาวทุ่งบ่ได้แวะมาเบิ่งนะครับ <coughs> จะเสียดาย ถั่วฝักยาว ป๊าดพี่น้อง ติดธุระสองมื้อ แก่ไปเลยพุ่นน่ะ โอ้ เสียดาย พุ่นน่ะ บ่ได้กายมาสองมื้อ แก่เบิด เขียวเสวย ง่า เห็นแล้วหน่วยหนึ่งพี่น้อง มีอีกบ่ ติดจักหน่วยปีนี้ เขียวเสวย เขียวเสวย หล่นเบิด กล้วยตานี พี่น้อง กล้วยตานี ผู้ใดเพิ่นเอาเชือกมามัดเหง้ากล้วยตานีกันไว้บ่า หึ ผู้ใดมามัดเชือกกล้วยกันไว้ฮะนี่ อ๋อ กิ่วลองข้อง ต้นกล้วย จังนั้นก็ตกเครือจังนี่